โดนครับ อืม โดนครับผม เตะแก้คันสีดำฮะ อันนี้อยู่ในกอหญ้านะฮะ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ครับ ตัวนี้เป็นเหยื่อเจิมนะฮะ มาแล้วครับ อ่า นี่ครับเป็นเตะแก้คันสีดำนะฮะ กับปลาชะโดนะฮะตีอยู่ไม่กี่ไม้นะครับผมตัวนี้ เตะแก้คันสีดำนะฮะเป็นเหยื่อเจิมนะครับ ลูกค้าสั่งเมื่อคืนนี้นะฮะ แล้วก็สั่งน้ำเป็นหนึ่งนะฮะฝากมาเจิมนะครับ ตัวนี้ก็กับปลาชะโดนะฮะ ไซส์ประมาณ สามโลนะฮะ สองโลกว่าถึงสามโลนะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคครับผม เจิมให้เรียบร้อยนะฮะกับไซส์สวยเลยทีเดียว เตะแก้คันครับสุดยอดมากโอเคครับ